พี่รุจเนี่ยจะปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆน้องจะติดตามไปนานขนาดไหนครับ
ติดตามไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่า
ครับ
พี่รุจจะไม่ได้ร้องเพลง
โอ
โอ้โห้ น่าจะนานเลยนะฮะ โอเคนะครับอีกหนึ่งท่านครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม
สนุกค่ะเล่นเล่นครบทุกฐาน
หนึ่งประโยค
น้องเข้าไปเล่นมาทุกฐานแล้วนะ
หนึ่งประโยคจะบอกอะไรกับพี่รุจครับ เรารู้กันเท่านี้ไม่มีใครรู้หรอก บอกเลยเรารู้กันเท่านี้หนึ่งประโยค ก็อยากให้พี่รุจร้องเพลงอะไรนะครับ ร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆเรารู้กันเท่านี้พอเยี่ยมมากครับปรบมือหน่อยครับ
ต่อไปเรื่อยๆชื่อเพลงว่าต่อไปเรื่อยๆนะฮะสุดยอด
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายเป็นคู่ครับคู่แรกครับสำหรับผู้ชนะครับยืนตรงนี้เลยครับ
ครับ ถ่ายเป็นคู่ น้องถ่ายคู่กันเลยครับผม
นะครับเอาไม่ใช่ผมนะครับ นี่เหยียบไปนิดนึงฮะ เราแพ้เราก็ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะ แพ้เป็นครับตำแหน่งเจ้าคณะคงเป็นเรา แพ้ตลอดนะ โอเค นี่ ขอด้านล่างขอเสียงโห่แสดงความอิจฉาหน่อยครับ ครับผมนะฮะ เยี่ยมมากครับ มีใครอยากถ่ายไหมครับ อยากไหมครับ บอกให้ขึ้นมาเล่นเกมไม่เล่นนะฮะ โอเคครับพี่รุจครับตรงกลางอีกหนึ่งครั้งครับผมกับน้องคนนี้เลยครับน้องครับ ไม่ต้องแล้วโอเคคู่สองเลยคู่สองไปเลยครับ ผู้ชนะขอบคุณมากครับปรบมือหน่อย ครับถ่ายรูปคู่กันเลยนะฮะ ทั้งสองคนได้ของรางวัลเนี่ยอะไรบ้างรู้ไหมครับ ได้ทั้งหมวกได้ทั้งกระติกน้ำได้ทั้ง รูปนะฮะที่ ถ่ายกับคุณรุจนะครับก็ได้เป็นแบบว่าลายเซ็นด้วยกลับบ้านไปด้วยได้ทุกอย่างนะฮะ โอเคครับผมนะฮะขอบคุณน้องมากครับ ขอบคุณมากครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้ช่วงสำคัญครับ ฝากผลงานครับพี่รุจครับ
อะไรฮะ ดีครับผม
ครับผม
นะก็ขอบคุณทุกคนนะก่อนที่เราจะฝากก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนๆทั้งน้องๆนะครับที่อันนี้อาจจะจริงๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาเชียร์เรานะ
ครับ ตั้งใจพี่เขามารอพี่ตั้งแต่บ่าย
เอาเหรอ
3:30 เลยใช่
จริงเหรอ นะครับแต่ได้ข่าวว่างานเริ่มบ่าย
ถูกต้อง
3:45 นะครับก็แล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับที่ตามมานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาไม่ว่าจะเป็นทั้งเดินผ่านมาด้วย
ถูกต้องครับผม ครับผม ครับ
นะหลายคนเดินผ่านมาไม่หยุดกันเห็นไหมดูแล
เดี๋ยวไปไหน
ให้เลย ไม่ก็น้องก็ต้องไปทำภารกิจต่อ
ไปดักรอ ครับผมนะฮะ
นะแล้วก็ก็คงจะเป็นเรื่องของรายการพิธีกรนะครับที่ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับก็มีทั้งรายการของทาง
ครับผม ฮะ
GMM Music นะครับก็จะมีอะไรนะ
ครับผม
Live at G นะครับแล้วก็มี GMM Music ไม่ใช่
ครับ
Music Request ครับผมวันอังคารนี้เจอกันได้นะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
เพลง
ดาวน์โหลดได้ไหมครับ
ยัง
ยังเหรอฮะ
ไม่ปล่อยนะครับเพลงก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก
อ๋อยังไม่ปล่อย
2-3 เดือน
ครับผมถ้าสมมติอยากดาวน์โหลดเพลงเก่าๆมีช่องทางการดาวน์โหลดไหมครับ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับแอปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ KK Box นะครับ
ครับผม
ฟังได้เป็นหลายร้อยเพลงหลายล้านเพลงรวมทั้งเพลงรุจด้วยครับผม
ครับผม
ส่วนดาวน์โหลดตอนนี้ก็ใครจำได้นะ
จำได้ไหม
ดอกจัน123นะครับ0020
อะไรนะครับผม
ดอกจัน123 0020ครับผม
นะอย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยนะครับผมนะฮะ
แล้วก็ iTunes Store ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่รุจสุภรุต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับมามอบเคล็ดลับดีๆนะครับให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะฮะให้คุณเนี่ยยังไม่แก่ยังไม่เหี่ยวนะฮะยังไม่พรุนนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะทุกคนนะครับ
เย้